ปากมาเราไปหยุดไปตรงกลางกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ก่อนอื่นนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Official PILOT REMAIN THE SERIES สิ่งที่เหลืออยู่อีกสักครั้งดังๆหน่อยได้ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบไหมคะ
สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ รับบทเป็นพี่เตค่ะ
เริ่มที่ลูกแก้วเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ รับบทเป็น น้ำ มา
สวัสดีค่ะแพรวาค่ะ รับบทเป็น เนมค่ะ คือมันต้องคิดก่อน
สวยจริงค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะ รับบทเป็นเพิร์ธค่ะ
ผู้กองเพิร์ธ
กองเพิร์ธเองค่ะ ปิ้วปิ้ว
ขออนุญาตนะ
การกลับมาในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่ะถือไม้นะเริ่มก่อนใช่ไหม ค่ะก็รู้สึกว่าจริงๆคิดถึงบรรยากาศการถ่ายทำมากๆเลยแบบว่า ได้กลับไปเข้ากองด้วยกันได้เวิร์กช็อปด้วยกันได้ไปลองเป็นคนอื่นด้วยกันค่ะแล้วก็เหมือน เวลาเราได้ทำงานด้วยกันอะเราก็จะมี คือเวลาทำงานเราไม่ได้เครียดเลยเรา happy ตลอดแบบขำกันตลอด ใช่ ก็เลย happy มากๆค่ะก็ชอบมากคิดถึงมากๆค่ะ
ทุกอย่างเหมือนป่าจริงๆ ตรงพื้นก็คือแฉะมีโคลนแล้วก็มีแมลงเต็มไปหมดเลยค่ะ คือแบบสถานที่มันสมจริงสมจังมาก ขนาดแบบพี่ๆทีมงาน พี่หมิว พี่แจ็คกี้อย่างเงี้ย คอยแบบพัดลมให้ คอยฉีดยากันยุงให้ ยุงมันยังมากัดหนูเลยอยู่หน้าหนูงงอ่ะคือหนูนอนอยู่อย่างนี้นะ
เออมันหวานแกเลือดแกมันหวาน
เออก็มาดูดได้แวมไพร์ ขอโทษค่ะ องศาหน้าเลิศทุกคนคือมันมีโขดหินอันใหญ่อยู่ แล้วหนูก็นอนบนโขดหินนะ แล้วคือทุกคนก็คือคอยช่วยหนูมากค่ะพี่ทีมงาน สุดท้ายหนูก็แบบ เห็นเหนียงหนูไหมมันเห็นเหนียงหนูสิ่งที่กังวลมีประมาณนี้
แต่ว่าไม่เห็นเราไม่มี อะไรเหนียงเราไม่รู้จักคำว่าเหนียงคืออะไร
ไม่รู้จักใช่ไหม
ใช่
ก็คือยุงดุมากทุกคน ก็ เราพยายามกันเต็มที่ค่ะ ก็มีจิกจิกจิก
อย่างซีนหนูอาจจะไม่ค่อยขำเท่าไหร่แต่เวลานุ่นเข้าแพรวามันจะมีตอนหนึ่งที่ เรียกที่รักปะ ที่พูดว่าต้องพูดว่าที่รักอะ แล้ว
อ๋อ ยัง
มันไม่มีในนี้ค่ะพี่
อ้าวปล่อยโป๊หนึ่ง อันนี้เวิร์กช็อป
ไม่มีในนี้หรือว่าในชีวิตจริงมีหรือเปล่า
คือบอกว่าอันนี้เวิร์กช็อปในเรื่องหรือว่ายังไง
ค่ะตามนั้นที่ลูกแก้วว่าค่ะมันไม่มีค่ะมันไม่มี ไม่มีนะคะปี
เฮ้ย หลบสายตาเหรอ
หลบสายตาแบบนี้
หลบสายตาเฮ้ยแกยาแกยา เขาอารมณ์อยู่เรากำลัง
ตลอดเวลาเลยใช่เวลาเจอกันต้องก้มหน้าผ่านกันอย่างนี้เลย
ฉันรอติดตามอยู่นะฉันอยากดูแต่การเข้าซีนของพวกเธอสองคนมากเลยจริง
ค่ะก็รอดูค่ะรอดูก็บอกเลยว่าบรรยากาศกองสนุกค่ะสนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยซีเรียสนะรอบนี้แบบว่าเขาเรียกว่า ทำงานด้วยความสนุกค่ะ
Saat kita bercanda tertawa lalui hari-hari dan dunia begitu indah terasa akan hadirmu. Walau terkadang kita pernah mengalami masalah-masalah yang mungkin tak bisa dihindari, Tapi kau mengerti. Ku berharap selalu kau ada di dekatku. Kita lalui sukacita bersama. Dirimu begitu berarti, dirimu mempunyai arti, makna hidup dan keindahan perantara dari Sang Tuhan. Dirimu begitu berarti, dirimu mempunyai arti, makna hidup dan keindahan perantara dari Sang Tuhan. Walau terkadang kita pernah mengalami masalah-masalah.